กรณีศึกษามาอีกแล้วครับ เสียงเรียกเข้าหรือ RingTone นะครับ เดี๋ยวก็เบา เดี๋ยวก็ดังสำหรับคนที่ใช้ iPhone ระบบปฏิบัติการ iOS อยู่นะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เป็นความรู้นำมาแบ่งปันกันนะครับ เจอเครื่องมาให้แก้ไขปัญหา ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆว่า เท่านี้เองในการไปปิดบางฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนะครับ ก็ทำให้ เสียงเรียกเข้าไม่ดังไม่เบาเองอีกแล้วนะครับผม เกิดขึ้นอย่างไรไปติดตามกันครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ ผมใช้งาน VoiceOver ร่วมกับ iOS นะครับ ก็เป็นตัวอ่านหน้าจอสำหรับเพื่อนๆคนตาบอด แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปก็ดูเคอร์เซอร์และจิ้มตามเคอร์เซอร์เข้ามาเลยนะครับ เริ่มต้นปลดล็อกอุปกรณ์ iPhone ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่การตั้งค่ากันครับ
การตั้งค่า
ผมเจอแล้ว
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ถ้าใครใช้งาน VoiceOver เหมือนผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า
การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อเมนูที่ชื่อว่าเสียงและการสั่นนะครับ Sound and Vibration นะครับ ปัดขวาไป 1 นิ้วปัดขวา
ค้นหามรข้ามซิทที่ชาร์กแอปเปิลอาร์เคดโหมดเครื่องบิน ปิด Wi-Fi ปิดรูม 5G ปุ่มบลูทูธเปิด
1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
ปุ่ม เซลลูล่า ปุ่ม ฮอตสปอตส่วนบุคคล ปิด การแจ้งเตือน ปุ่ม เสียง และการสั่น ปุ่ม
เสียงและการสั่นปุ่มตัวนี้แหละครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปครับ
การสั่น หัวข้อ
แล้วปัดไปหาเมนูที่ชื่อว่า ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่ม
สั้นเวลาเปิดเสียงเปิด
1 นิ้วปัดขวาไปนะครับ
สั้นเวลาปิดเสียง เสียงหูฟัง หัว ความปลอดภัยหูฟัง เสียงเรียกเข้า และเสียง ระดับเสียง 60%ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่ม เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มตัวนี้ครับ สวิตช์นี้ถูกเปิดอยู่ครับ ถ้าใครถูกเปิดอยู่ เดี๋ยวอ่านคำอธิบายกันครับ อยู่ใต้ในส่วนของเมนูนี้เลยครับ อ่านเลยครับหนึ่งนิ้วปัดขวา
ระดับเสียงของเสียงเรียกเข้า และเสียงเตือนสามารถปรับได้โดยใช้ปุ่มปรับเสียง
นี่แหละครับ ระดับเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนจะถูกปรับด้วยตัวนี้รวมถึงถ้าผมใช้ voice over อยู่ ดู YouTube ด้วยรู้สึกจะด้วยหรือเปล่านะ คือ voice over ก็จะดังเบาไปด้วยถ้าฟีเจอร์นี้เปิดอยู่อย่างเงี้ย
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่ม เปิด
อ่ะ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดปุ่มลดเสียง 4-5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4อันนี้เสียงเรียกเข้าถูกเบาไปด้วยเลย แล้วเสียง voice over ล่ะครับ ลองปัดขวา
ระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนสามารถปรับได้
โอ้ voice over ก็เบาไปด้วย
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่ม เปิด
ลองกดปุ่มเพิ่มเสียง
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
3-4 ครั้ง 1 2 3 4 แล้วเสียง voice over จะดังพร้อมกันด้วยไหม ปัดขวามา
ระดับเสียงของเสียงเรียกเข้า และเสียงเตือนสามารถปรับได้โดยใช้ปุ่มปรับเสียง
โอ้ คือถ้าเพื่อนๆใช้งานดู YouTube อยู่อยากเพิ่มเสียงไปกดถูกเสียงเรียกเข้าก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยเหรอ เสียง voice over ก็จะดังไปด้วยอีก กดลดเสียงดีกว่า 1 2 3 คือที่ผมบอกกดปุ่มด้านข้างหมายความว่ากดปุ่ม volume นะครับ เพิ่มและลดเสียงที่ด้านข้างตัวเครื่อง iPhone จริงๆนะครับ คือกดปุ่มเพิ่มที่เป็นปุ่มด้านตัวเครื่องด้านซ้ายของ iPhone นะครับ ถ้ากดเพิ่มลดแล้วเมนูนี้เปิดอยู่ ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงเรียกเข้าเสียงเตือน พร้อมๆ ถ้าคุณใช้งาน voice over แบบผมก็จะเพิ่มเสียง voice over และ เสียงน่าจะเป็นเสียง อื่นๆไปด้วยนะ โอ้โห ซึ่ง บางครั้งเราก็ไปเพิ่มเพิ่มลดลด ทำให้บางครั้งเอ๊ะ voice over ดังแต่เสียงริงโทนเสียงเรียกเข้ามันดังไปด้วย ซึ่งบางคนบอกไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเมนูนี้ครับ
75%ระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนสามารถเสียงเรียกเข้าติ๊กต็อกปุ่มเสียงเรียกเสียงและระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มเปิด
เดี๋ยวนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มตัวนี้ให้มาปิดครับ แต่ถ้าคุณชอบ คือกดเพิ่มและลดเสียงเรียกเข้าเสียง voice over ให้ดังไปพร้อมๆกันเสียงนู่นเสียงนี้ดังไปพร้อมกันหมด เปิดไว้ครับ แต่ถ้าไม่ชอบ คือ voice over อยากดังเบาได้ แยกออกจากเสียงเรียกเข้าเสียงริงโทน เสียงเตือนต่างๆ ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มเมนูนี้
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มเปิด
ให้ 1นิ้วแตะ 2 ครั้งให้ปิด
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า ปิด
คราวนี้ครับ เราจะกดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ๊บ เสียงริงโทนก็จะเท่าเดิม กดปุ่มลดเสียง เสียงริงโทนก็จะเท่าเดิม เพราะมันจะไม่ไปควบคุมการเปิดปรับเพิ่มลดเสียงริงโทนอีกแล้วนะครับเนี่ยเสียงริงโทนไม่มาแล้ว ผมกดปุ่มเพิ่มเสียง2ครั้ง3ครั้ง คราวนี้เสียง voice over ดังนะครับ
ปุ่มปรับเสียงจะไม่มีผลต่อระดับเสียงของเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือน
นี่ครับ กดปุ่มลดเสียง3ครั้ง ตึกตึกตึกแล้วก็ปัดซ้าย
ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มปิด
เนี่ย voice over
แต่ สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
คือหรือเสียงของระบบเนี่ยก็จะเพิ่มลด แยกออกจากเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนต่างๆนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากให้เสียงเรียกเข้าเสียงเตือน ปุงปังปุงปัง เสียงเตือนหมายถึงเสียงเตือนไลน์เสียงเตือน Shopee เสียงเตือน Messenger ต่างๆ หรือเสียงเรียกเข้าเสียงริงโทนเนี้ยดังๆเบาๆโดยที่เราไม่เห็นมันอยากจะเป็นอย่างนั้นเลย ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มเนี่ยเมนูนี้
ระดับปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ให้มา 1 นิ้วแตะ 2ครั้งให้ปิดนะครับ กดสวิตช์ให้ปิด แต่ถ้าคุณชอบที่มันจะเพิ่มลดเอง เมื่อกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเสียงริงโทนเสียงเรียกเข้าดังด้วยเบาด้วย ก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดนะครับแต่ผมไม่ชอบผมปิดครับผม กรณีศึกษามาฝากกันง่ายๆวันนี้ก็เผื่อได้นำไปใช้งานมีเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้กันก็แนะนำเลยว่าไปที่ setting หรือการตั้งค่าไปที่เสียงและการสั่น Sound and Vibration แล้วก็มาที่เมนูปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มให้สวิตช์ให้ off หรือปิดนะครับ ความรู้ดีๆจากบริการหมอคอม1414 Plus นำมาฝากกันกับผมสีโชคนะครับหมอคอมลง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ใช้การบันทึกหน้าจอผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว